รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการเสนอ
เสนอเขียนอย่างนี้นะ เทปหนึ่ง ซีนหก คัทหนึ่ง เทคหนึ่ง
ขออนุญาตติดไวเลสนะคะ
เรียบร้อยค่ะ กล้องพร้อม
ยังทำดีตามพ่อสอนซีนหกคัดหนึ่งเทคหนึ่ง
ห้า สี่ สาม สอง action
หนูดีค่ะ พลอยใสค่ะ
โนนี้ค่ะ
ยังทำดีตามพ่อสอน
สวัสดีค่ะ วันนี้เรายังคงตามรอยพระราชนิพนธ์กันค่ะ กับยังทำดีตามพ่อสอนตามรอยพระมหาชนก ตอนนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ก็คงอยากฟังเรื่องราวตอนต่อไปกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
จากเมื่อครั้งที่แล้ว พวกเราได้เล่าให้เพื่อนๆฟัง ถึงตอนที่พระมหาชนกออกเดินทางมากับเรือ แล้วเรือเกิดอับปาง เพราะมีพายุกระหน่ำจนเรือแตก คนในเรือต่างวิงวอน ขอให้เทวดาช่วยเหลืออย่างไม่มีสติ มีเพียงพระมหาชนกเท่านั้น ที่เตรียมตัวให้พร้อมเผชิญกับอันตรายและอุปสรรคอย่างมีสติ พระองค์ทรงเสวยน้ำตาลและเอาน้ำมันมาทาตัว น้ำมันจะช่วยพยุงตัวไว้ให้ลอยน้ำ ส่วนน้ำตาลกับเนยก็ช่วยทำให้มีกำลังในการว่ายน้ำ
เพื่อนๆยังจำแง่คิดและคำถามจากบทที่แล้วกันได้ไหมคะ วันนี้พลอยใสจะมาเฉลยให้เพื่อนๆได้ทราบกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมบทต่อไปกันเลยค่ะ
บทที่ สิบแปด ตอนพระมหาชนกเรือแตกกลางมหาสมุทร ในขณะที่เรือพาณิชย์กำลังแล่นเดินทางเข้าสู่ใจกลางของพายุ ลูกเรือทั้งหลายต่างตกใจวิ่งกันอย่างอลหม่าน พระมหาชนกที่ควบคุมพังงาของเรืออยู่นั้น ได้เสวยน้ำตาลและแป้งเข้าไปเป็นจำนวนมาก ทรงหยิบน้ำมันมาราดตัว ครั้นเมื่อเรืออับปาง พระมหาชนกก็ทรงรีบขึ้นไปยังจุดสูงสุดของยอดเรือ เพื่อจะได้กระโดดออกมาจากเรือได้ง่ายๆ
ทำไมต้องกินน้ำตาลทาน้ำมันด้วยล่ะ
เพราะว่าน้ำตาลและแป้งช่วยในการเสริมพลังงานค่ะ พระมหาชนกรู้ว่าตนเองต้องว่ายน้ำจึงเสริมพลังงานให้ตัวเองค่ะ ส่วนน้ำมันที่ราดตัวนั้นช่วยในการลอยตัวในน้ำได้ดีค่ะ
แล้วทำไมต้องขึ้นไปบนยอดเรือด้วยล่ะ
เพราะว่าพระองค์ทรงมีความรอบรู้ค่ะ พระองค์ทรงเลือกจุดที่มองเห็นได้กว้างที่สุด นั่นก็คือจุดบนยอดเรือนั่นเองค่ะ เพื่อที่พระองค์จะกระโดดได้ไกลที่สุดและปลอดภัยที่สุด พระองค์ทรงสละเรือที่อับปางลง เพราะว่าพระองค์จะได้ลอยตัวอยู่ในทะเลอย่างปลอดภัยค่ะ ไหนคะ วันนี้ใครได้แง่คิดอะไรกันบ้างคะ
ผมคิดว่าเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับทุกเรื่อง
ดีมากเลยค่ะ เราคิดว่าถ้าเกิดเรารอบคอบ เตรียมพร้อม เวลามีปัญหา เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ดีทุกเมื่อเลยค่ะ ในพระมหาชนกบทต่อๆไป ยังมีแง่คิดดีๆอีกมากมายเลยค่ะ เอาละค่ะ ขออาสาสมัครหนึ่งคนเพื่อมาเล่าบทต่อไปหน่อยนะคะ เห็นไหมล่ะคะเพื่อนๆ เรื่องราวของพระมหาชนกนั้น ยังมีแง่คิดดีๆอย่างที่โนนี้บอกใช่ไหมคะ โนนี้ยังมั่นใจว่าเรื่องราวของพระมหาชนกนั้น ในบทถัดๆไปก็ต้องตื่นเต้นและสนุกมากๆยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ ถ้าเกิดอยากดูอยากฟังแล้วก็เชิญมากับพวกเราเลยค่ะ ยังทำดีตามพ่อสอน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ
ครับ ผ่านค่ะ เอาบทซีนห้าไปต่อกับพิธีกร อ้าว ทุกคนเปลี่ยนซีน เดี๋ยวแสงหมด
ในหลวงรัชกาลที่เก้าบอกว่า ความเพียรนี้หมายความว่า ไม่ใช่ความเพียรในการทำงานเท่านั้น หมายถึง ความเพียรที่จะข่มใจตัวเองด้วยความกล้าหาญที่จะข่มใจตัวเองให้อดทน ไม่ใช่อดทนแล้วก็เหมือนว่าใครทำก็ทำไป เราทนเอาไว้เท่ากับคนอื่นเขาเอาเปรียบเรา ไม่ใช่อดทนที่จะยังไม่เห็นผล อดทนที่จะทราบว่าสิ่งใดที่เราต้องทำต้องใช้เวลาถ้าเราอดทนหรือถ้าพูดตามธรรมดาว่าเหนียวไว้ อดทนในความดีทำให้ดี เหนียวไว้ในความดีแล้ว ภายภาคหน้าได้ผลแน่ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่นักเรียน นักศึกษา ครูและอาจารย์ ได้โอกาสเข้าเฝ้า ณ อาคารใหม่ สวนอัมพร วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก